สามสิบเอ็ดมกราคมครับสองห้าหกสี่วันนี้ ที เค ดี Enduro Thailand เราเดินทางขึ้นมาทำการพิชิตอีกหนึ่งยอดดอยครับ วันนี้เราขึ้นมาที่ดอย ลาง แม่อายเชียงใหม่ เดินทางขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ ชุดของต้อมกระชายดำแล้วก็มีอีกหนึ่งชุดขึ้นมาสมทบเมื่อวาน เดินไปเดินมานะครับตกใจครับผม
จง
เรามาเจออีกหนึ่ง ที เค ดี เรา
หัวใจ
จำลองจำลอง
ไหนกัน่
นี ครับ
แสนรักมัน
เยี่ยมมาก
ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน
ดีใจดีใจ กินข้าวก่อน <laughs> นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ โอ้ควันออกปากเว้ย
ฉันใหญ่มีเรื่องใด
โอ้ สุดๆ ดอยลางนะครับ
พูดกัน
ชุดของพวกผมนะครับ ทาง ที เค ดี นะครับ อยู่ฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็
<laughs>
ทางพี่รองแกเดินทางขึ้นมา เมื่อวานหลังผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นแก พอเอารถมาจอดพอลงมาปุ๊บ อ่า เป็น ที เค ดี ครับ ก็คือสรุป เมื่อวานเมื่อคืน ที เค ดี ทั้งหมดแล้วครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องสำหรับพี่น้อง ที เค ดี Enduro Thailand ครอบครัว ที เค ดี นะครับ เจอเรากันที่เชียงใหม่ นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห music เรียบร้อย dolly เลยครับ อยากเห็นนะครับ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง Breakfast แน่นอนจริง Breakfast
จงคร่ครวญหัวใจใครเล่าใคร ไหนกันแสนรักมันห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบังฉันใหญ่มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกเธอรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ
ตอนนี้นะครับเก้าโมงยี่สิบ บรรยากาศ บนดอยลาง
อย่างไรทนได
ยังเป็นแบบนี้อ้ยู่เลยครับ
เสมอ
เก้าโมงยี่สิบ
ร้อง
หมอกยังหนาอยู่เลย
อย่าร้องไห้เสียน้ำตา
สุดมาก สำหรับพี่ๆน้องๆที่ชอบหมอกตามหาหมอก
หากจะรักเขา ก็เชิญฉัน
ท่านมาดอยลางจะไม่เสียใจครับ
จะต้องหักใจ
หมอกสุดๆ หือ นี่ครับดอยลาง
ปวดร้า วทำไม ตัดใครสักคน
อยู่ไม่อายนะครับ
มั่นหนึ่งในรักเดียว
แม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ครับดอยลาง เก้าโมงยี่สิบครับลูกพี่ ยังหนาอยู่เลยเหรอ หนาใช่ไหมตาตะปิ้ง หนามาก ดู <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ขอน้ำร้อน จากฝั่งพี่น้องทางฝางก่อน น้ำอุ่นๆนะครับ โอ้โหบรรยากาศ เข้าไปเลย
สายตาเธอ
เราอยากกินกาแฟมากตอนนี้ โอ้ว้าซอนี่รอ ประเดี๋ยวนี้ ประเดี๋ยวนี้ที่สำคัญคือผมผมผมมันมีกล้องเออนี่นะเนี่ยได้กินได้กินกันได้กินด้วยกันได้แล้ว ว้าซะสุดยอดสุดยอด
อย่างไรทนได้
น้ำร้อนเมื่อมันจะน่าตัว
ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตา
จะยุ่งก้า อ๋อกะอ่ะโอเคมา
หากจะรักเขา
ไม่บรรยากาศ กาแฟบนยอดดอยครับ
ก็จะลืมฉัน
สุดๆ
จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม กับใครสักคน มันหนึ่งในรักเดียว